สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck dogmatika ครับ พิธีกรรมนะ แต่ว่าไม่มีใครเลยครับ แต่ว่ายังดีนะที่มี Divider นะ Divider ก็เล่นต่อได้แล้วก็เป็นนาเดียครับ เอาไว้ search หาอีเคเซียนะ ทำให้เราเล่นต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบลุ้นจั่วไปที่หกด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้เริ่มหลังนะครับ มือแรกจะมีเป็นแม็กซี่กับอุราระนะเอาไว้สู้เขา ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะพอได้หรือเปล่า เริ่มเลยครับเราไปสองดาวนะครับ เป็นไอแมงนี่อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาสเปรย์เป็นสไปบูนะ ถ้าเป็นสไปครับ เราก็โยนแม็กซี่ตรงนี้เลย เพราะว่าตรงเมื่อตะเกียครับ สเปรย์มันไม่มี chain นะ โยนแม็กซี่ไม่ได้ แต่พอครบคู่ปุ๊บ เราก็โยนแม็กซี่นำไปก่อนเลย search ครับบู search เจ็ตนะ แล้วก็แม็กซี่เลยครับ ถ้าเกิดเขาจะเล่นต่ออย่างเงี้ยสเปรย์เจ็ตต่อ เราได้จั่ว ถ้าเกิดเขาเล่นต่อครับ เราได้จั่วเยอะมากนะ ก็สเปรย์เจ็ตแล้วก็เอ็กซีเป็นเกียร์ติกหรือเป็นตัวนู้นตัวนี้ ได้จั่วน้อยๆต้องมีสองสามใบครับ สบายๆนะ แล้วถ้าเกิดเขายังฝืนเล่นต่ออย่างเงี้ย เราก็มีอุระละ เอาไว้ขัดเจ็ตที่จะลงมาด้วย เพราะถ้าเกิดเจ็ต search เวทเนี่ย ถ้าเขาเล่นต่อแปลว่าใบที่ search อ่ะต้องสำคัญนะ เราก็ตัดทิ้งไปเลย ก็ว่าต่อครับ สเปรย์เจ็ตนะครับ เล่นต่อ จั่วเป็นพันธิเมนต์นะ ค่อนข้างดีเลย ตรงนี้เขาจะ search นะ อุระละครับโยนเลย ก็แปลว่าใบที่จะ search เป็นใบสำคัญนะ ตัวชี้นิ้วด้วยครับ แปลว่าเป็นใบที่ต้องเอาให้ได้นะ ก็เดี๋ยวเราดูครับชี้นิ้วครับ ไม่ยอมชี้แม็กซีตอนแรกนะ แต่ว่ามาเสียชี้กับอุระละ น่าสนใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็นใบอะไรไม่เคยเห็นครับ Double Cross ครับ ชี้มอนหนึ่งตัวบนสนามหรือในหลุม เลือกเอฟเฟกตามนี้ได้หนึ่งอย่าง เอามาเสียเป็นไส้ให้มอน rank สองที่เราควบคุมอยู่เป็นไส้ได้ หรือว่าเอาตัวที่ชี้ครับ มาสเปรย์ลงในช่องที่มอนลิงสองชี้อยู่ยึดครับ เอามอนของเราไปเล่นของเขา หรือว่าอีกเทคหนึ่งคือสเปรย์มอนที่ชี้ครับ ก็ในกรณีถ้าเกิดชี้มอนเราอ่ะ ก็จะเอามอนเราไปสเปรย์ใส่ช่องที่ลูกศรชี้ได้ หรือว่าถ้าเกิดชี้มอนของเขาในหลุมอ่ะ ก็จะสเปรย์ขึ้นมาในช่องที่ชี้ได้เหมือนกัน ก็เป็นใบแบบเติมมอนนะ แต่ว่าเทคบนเก่งนะ เอาไปเสียเป็นไส้ด้วย ก็เดี๋ยวเราดูต่อครับ สเปรย์เป็นเลสนะ มือค่อนข้างดีนะ แต่ว่าดีที่เรามีแม็กซี่ครับ สบายๆ เอ็กซี่ต่อเลยนะ ตรงนี้มีทานเซียนครับ ถือว่าใช้ได้นะ เอาเป็นแมวครับ แมวก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรนะ เพราะว่ามันถอดหนึ่งไส้ใช่ป่ะ ชี้มอนหนึ่งตัวในหลุมเราชุบขึ้นมา ชุบเสร็จปุ๊บก็ฝั่งข้ามจะสเปรย์มอนที่เผ่าหรือธาตุเดียวกับตัวที่สเปรย์ขึ้นมา จาก deck เลย จากมือ deck หลุมนะ สเปรย์ได้อ่ะจัวครับ เป็นดีดีโคนะ เขาชี้แม็กซี่ครับ ตอนนี้ค่อนข้างแปลกๆนะ เพราะไม่ค่อยได้เห็นท่านี้เท่าไหร่ ชุบเป็นแม็กซี่ขึ้นมาครับ ตรงนี้ทานเซียนจะใช้ไม่ได้นะ ก็ได้จั่วเพิ่มครับ แล้วก็เฟกของแมว ชี้ตัวที่ชุบเมื่อกี้ สเปรย์เป็นตัวแปลกประหลาดครับ ตัวที่ไม่ควรจะอยู่ใน deck Spright นะ ฟอสซิลไดนาครับ ตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงนะ เพราะเรามีแม็กซี่ยืนอยู่ เราจะใช้ฮานเซียนใบไดนาเพื่อเล่นก็ไม่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ deck เราเคลียร์บอร์ดค่อนข้างเก่งนะ โจทย์แม็กซี่ครับ แม็กซี่รัวๆ เซตหนึ่งใบนะ เทสจั่วครับ จั่วเป็นนาเดียนะ นาเดียดีมากๆครับ เคลียร์บอร์ดได้ด้วย search ได้ด้วย ใช้นาเดียเลย โม่เป็นเมดอเรนครับ เดี๋ยวลองทดสอบ test ยิงกับมันนี่ดูก่อน ถ้าเกิดเขา negate ปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกที search เป็นอีเคเซียครับ เดี๋ยว normal แล้ว search เฟอร์เดลิสไว้เล่นนะ เพราะไงฟอสซิลไดนามันอายุไม่ยืดหรอก negate ครับ ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ normal เป็นอีเคเซียครับ อีเคเซีย search search เป็นเฟอร์เดลิสนะ ไว้เล่นตาหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยว ตีใส่ไดนาเลยครับ เพื่อล่อกับดักที่เขา search มาตะกี้นะ กับดักครับ เอาไปเสียบเป็นไส้นะ ตรงนี้เขาก็จะไม่เหลืออะไรป้องกันไดนาละ แล้วด้วยความที่มันเป็นตัวที่ไม่ควรอยู่ใน deck Spright ครับ Spright เป็น deck สเปรย์นะ และดาวมันไม่เท่ากับใครด้วย ทำให้เขาก็เล่นต่อไม่ได้นะ เพราะงั้นการที่ใส่ไดนามันเนี่ยค่อนข้างประหลาดเลย พอบอกเขาว่าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนตั้งกันนะ แล้วเซตสองใบครับ เซตทานเซียนกับ พันนิชเมนต์เอาไว้เคลียร์ไดนาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหน้า มือเกินครับก็ทิ้งครับ ทิ้งเป็นดิไวเดอร์นะ เพราะมีซ้ำสองใบ ไอ้พวกนี้เก็บไปเล่นต่อได้ เขาจั่วครับ ตั้งตีนะ ตีหมดเลย ก็เก็บนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มีปัญหา เพราะไง deck เรามันไม่ใช่แบบ deck Dragon Maid ครับ ตัวสู้ของเรามันเก่งมากพอที่จะฆ่าตัวพวกนี้อยู่แล้ว สบายๆ ลงเป็น ไอเนี่ยเพิ่มนะ พิกซี่ครับ น่าจะเพื่อเป็นกระสุนให้เลครับ ในเกมเฟกมอนได้ ตรงนี้ end phase ครับ เราเปิดเป็นพันธิเมนเลยครับ เพื่อเคลียร์ไดนานะ กดยิงไดนาแหละครับ เพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา กดยิงเป็นเลสเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรอ่ะ เลสจะตาย แล้วก็เมนอเดนจะได้ยิงไดนาก็จริงครับ แต่ว่า ถ้าเขามีเป็นอะไรสักอย่างเป็นชีนิวเนี่ย อาจจะแปลกได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราจะสู้แล้ว เอาชัวร์ดีกว่าครับ เพราะไงต่อให้เราเข้าใน gauge เราก็ได้มอนสองใบเหมือนกัน ไม่มีปัญหาตรงนี้ มอนเขาเหลือสองตัวครับ เขาก็จะเหลือหนึ่ง negate นะ เป็นหนึ่ง negate มอนที่ไม่ค่อยมีความหมายครับ สมมติว่าเราลงเป็น ใครสักคนนะใช้นาเดียอย่างเงี้ย search เอเคเซียครับ เอเคเซียลงปุ๊บ ถ้าเกิดสไปเลสจะ negate เราก็ใช้เฟอร์เดริสครับ สเปรย์ใบต่อได้ สบายๆ โจครับ โจเป็นเดวิเดอร์มาซ้ำนะ รอบนี้โจแต่ตัวซ้ำๆ เอฟเฟกต์แม็กซิมัสครับ นำไปก่อนเลย รีมูฟมอนเอ็กซ์เดครับตั้งตีแล้วก็ใช้นาเดียครับ โม่เป็นกระแป๋งนะ เพราะเดี๋ยวเราจะพิธีกรรมละ search เป็น White Knight ครับเพราะว่ากระแป๋งพลังหกร้อยนะ เอฟเฟกต์กระแป๋งครับ search เวทพิธีกรรม search เป็นคารามิตี้นะ แล้วก็ดีไวเดอร์ครับลงโม่ โม่กระแป๋งเบอร์สองนะกระแป๋งสองก็ search เป็นโซอาครับ ใช้คารามิตี้เลย ใช้เป็นไฟก๊อตนะสิบสองดาวครับลงโซอานำไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวตีเลยครับง่ายๆเขาไม่ขัดไม่อะไรแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ดีไวเดอร์ก็ตีไปครับ เสร็จปุ๊บ main สอง เอฟเฟกต์โซอาครับเคลียร์มอนก่อนนะเพื่อให้จะทำให้เขาบังคับใช้เอฟเฟกต์แรกครับ ส่งการในตาเด็กลงเพราะเป็น Spright ครับไม่ต้องกลัวเจอ คีคาร์ลอสแน่ๆ อ่าหกใบครับได้เลยบ้าง ได้เป็นไนท์แมร์ฟินิกนะเป็น ไอบาคิโอนี่เอาไว้ combo กับ ไอ้นี่ได้แฟรงเกนสไตล์แต่มันโดนแบนไปแล้วนี่ ไซเฟมครับมีมาเคลาน่า มีเจเนเตอร์ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะเจเนเตอร์ ไนท์แมร์มาครับแล้วก็พอลูซ่านะ แล้วก็ใช้เฟกของ ไอแม็กซิมัสครับโม่เพิ่มนะโม่สองตัวและให้เขาโม่ตามสองใบแล้วโม่เป็นมังกรเหล็กนะกับกระแป๋งครับเพื่อกระแป๋ง search ต่อแล้วมังกรเหล็กจะได้ search ตอน end phase เขาโม่เพิ่มสองใบครับเป็นแอสเซทโค้ดกับ ไออาวาแม็กนะ เอฟเฟกของกระแป๋งขาวครับ search เป็นเวทพิธีกรรมนะ เพื่อเดี๋ยวเราจะใช้ปุ๊บเพื่อสเปรย์เป็น White Knight ครับลงไปช่วย White Knight ครับ แล้วก็ผ่านเลยครับมังกรเหล็กนะ search การ์ดด็อกมาขึ้นมือก็ search ไปเอคิเซียครับ ตรงนี้เราจะค่อนข้างสบายแล้ว เพราะบอร์ดเราก็แข็งใช้ได้อยู่มีทานเซียน มีดีดีโคมีแม็กซีแล้วก็มีเฟอร์เดริครับที่สเปรย์ไปแล้วก็ใบได้ด้วยถ้าเกิดเขามีมอน extra deck นะ แต่มือเขาสองใบครับยังไงเขาไม่ไหวหรอก ยิ่งเป็น deck Spright ด้วยนะ Spright มันต้องใช้การ์ดแบบใบต่อใบ โจทย์ดีดีโคมาซ้ำนะครับตอนนี้ก็โจทย์แต่ใบซ้ำๆนะแต่ช่างมันครับบอร์ดเรานำมากๆแล้ว battle เลยครับ ตีก่อนเลยนะไม่ต้องเล่นครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาตุกติกอะไรขึ้นมาเงี้ยเราจะได้แบบเล่นต่อได้ครับเพื่อแก้บอร์ด แต่ตีจบนี่ก็ชนะก็ถือว่า ง่ายครับไม่มีปัญหา ก็จะประมาณนี้ครับผมเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะที่เจอฟอสซิลไดนาใน deck Spright แต่ว่า deck ไอ้ด็อกมาพี่กรรมเนี่ยมันเป็น deck ที่แบบ ด้วยตัว main deck ของด็อกมามันแหกบอร์ดเก่งมากๆอยู่แล้วครับเพราะงั้นเวลาเจอพวกนี้ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Spright เมื่อกี้นะครับ ก็เท่าที่ดู สี่สิบสอง ใบนะครับ ไอ้สองใบที่ใส่มาก็เป็นตัวประหลาดประหลาด สำหรับ deck Spright นะ ไม่น่า ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงใส่พวกนี้นะ แต่ว่าโดยโครงหลักก็เป็น deck Spright ครับ ซึ่งมันก็เก่งในตัวมันอยู่แล้วนะ เป็น deck ที่แบบเล่นง่ายๆครับ ยิ่งมี Spin เนี่ยยิ่งง่ายเลย ลง Spin ปุ๊บโม่ Anchor Anchor special Beaver สองตัว แค่นี้ก็เล่นต่อได้ยาวๆครับ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับ เป็น Psychic Jumper นะ ไอ้นี่บอกว่าเธอราคาครับจ่าย life point พันหนึ่งชี้มอนฝั่งข้ามที่หงายหน้าอยู่อ่ะ กับมอน Psychic ตัวอื่นของเราอ่ะ สลับกันก็เหมือนว่าแลกมอนกัน และตัว Psychic ของเขาก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว Psychic Ace ตัวเดียวเลยนะ ค่อนข้าง fix นะ ถัดไปก็เป็นกบเหลืองครับ กบเหลืองกบนินจานะ มาตรฐาน แม็กซี่ครับ Anchor สาม ปกติน่าใส่แค่สองนะ เพราะมันโมได้ Beaver สามครับ บังคับทำอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็น Psychic Ace ครับ ตัวนี้บอกว่า ถ้าตัวนี้อยู่ใน main monster zone โดน tribute สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามทำลายได้ ก็เขาไม่น่าจะมีใบไหนที่เป็น tribute นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเอามาทำไม Spright Blue ครับ Blue สอง เจ็ต เจ็ตนี่ก็ ไอของเดือนกรกฎาเนี่ยมันโดนแบนเหลือสองใบนะ แต่ว่าอันเนี้ยครับเป็นคลิปที่เอาไว้ก่อน ตอนเดือนที่แล้วครับทำให้ Spright เจ็ตยังสามอยู่นะ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้อยู่ดีครับ ถัดไปเป็นพิกซี่ เป็น Spright Red แครอท แล้วก็เป็นตัวสองดาวนี่ครับทำให้น้องซ้ำเพิ่มได้นะ แล้วก็ฟอสซิลไดนาครับ ตัวเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ มีไคจูเต่าด้วยไว้แก้บอร์ด ชุบชีวิตครับ Dark Ruler สองใบนะ แล้วก็เป็น teleport ฉุกเฉิน เอาไว้เรียกพวก Psychic ก็เป็นสองดาวครับ เป็นตัวเริ่มของ deck Spright ก็ได้นะ ก็น่าจะใช้ได้แหละ แล้วก็ชี้นิ้วสองครับ Starter สอง แล้วก็เป็น Evenly Matched สามใบนะ เอาไว้แก้บอร์ดรัวๆ มีทั้ง Dark Ruler มีทั้ง Evenly Matched มีไคจูด้วยนะ แล้วก็เป็นใบเป็นสกีครับ Double Cross ยึดมอนมาเสพเป็นไซเอ็กซีก็ถือว่าน่าจะเก่งนะ ไปดูไอ้ตาเล็กต่อครับ เป็นกระแปงขาวครับ เพราะว่า deck เขามีเป็น tuner สองดาวนะ กระแปงขาวเนี่ยแค่ยืนบนบอร์ดก็เก่งละ มันบอกถ้าเกิดมันอยู่บนสนามอ่ะ การ์ดที่ออกอ่าถูกส่งจากมือหรือ deck ลงหลุมครับไป move zone แทนก็เวลาสู้กับพวกเทเลเมนต์อ่ะ แค่ตั้งตัวนี้อยู่ครับก็สบายแล้วนะ เพราะว่าเวลาโม่การ์ดเวลาอะไรเงี้ยไป move zone หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดมี เวทกับดักหรือ monster effect ครับ active อ่ะสามารถ tribute มันทิ้ง negate ได้ เป็นตัวที่เก่งนะ แต่ว่า deck ที่เรียกได้ค่อนข้างจำกัดครับ ต่อไปก็แมวเมื่อกี้นะครับ ชุบแล้วก็สเปรย์มอนธาตุเดียวกัน เกียนติครับสองใบ ฟินิก มีตัวคอยาวนี้ด้วย เป็นไซเฟม มาสเคลาน่า จีโอเนเตอร์ สไปเอลครับ แล้วก็สปิน ยูนิคอร์น อาวาแม็กอพอลซาแล้วก็แอสเซโคครับสำหรับ deck Spright แปลกๆ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ